หลวงปู่บุญเพ็งกัปปโก ได้เมตตาเล่าย้อนความหลังครั้งที่ท่านปฏิบัติภาวนาอยู่กับหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม และหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ในระหว่างพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่นั้น หลวงปู่บุญเพ็งท่านได้ฝึกตนเองอยู่ณวัดสันติธรรมกับหลวงปู่สิมพุทธจาโร แต่เมื่อออกพรรษาเป็นหน้าแล้ง ก็ได้ไปอยู่บำเพ็ญภาวนาออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อท่านพูดเก่งมาก ช่างพูดช่างคุย มีอะไรดีๆท่านก็จะนำมาบอกมาเล่าตลอด ไม่เคยปิดบัง และไม่เคยคิดรังเกียจที่จะสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเลย ส่วนหลวงปู่แหวนท่านไม่พูดอะไรเลยสักคำเดียว หลวงปู่ตื้อท่านเป็นพระที่พูดจริงทำจริง ท่านเอาชีวิตของท่านออกบำเพ็ญภาวนาเพื่อหาทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ใช่ออกภาวนาเพื่อหาทางเอาใจญาติโยม ไม่เคยเอาใจใคร ถ้าผิดท่านแย้งแบบฝ่ายค้าน หัวชนดังกึกเลย ไม่ยอมท้อ ไม่หวั่นเกรงอะไรเลย แต่ถ้าผิดจากวินัย ท่านไม่เอาด้วย ท่านมีปัญญาพิจารณา ถ้าไม่ควร ท่านก็ไม่พูด ไม่ยุ่งเกี่ยว ท่านออกป่า เอาบาตรคล้องคอ มือซ้ายหิ้วกาน้ำ มือขวาคว้ากลด ออกแนวเข้าป่าไปเลย หลวงปู่แหวนก็เหมือนกัน ไม่ชอบยุ่งกับคน เข้าป่าเงียบ ใจท่านดุจพญาราชสีห์ เด็ดขาดมากทั้งสองรูป รูปหนึ่งท่านพูดไม่หยุด คือหลวงปู่ตื้อ อีกรูปคือไม่ชอบพูด เงียบสนิท คือหลวงปู่แหวน แต่การปฏิบัติที่ล้ำลึกของครูอาจารย์ทั้งสองท่านนั้น ใครไม่อาจรู้ได้ นอกจากตัวของท่านเอง ท่านทั้งสองเคยร่วมธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆหลายต่อหลายแห่ง ในสมัยที่ยังเป็นพระหนุ่ม พระธุดงค์หนุ่มทั้งสองรูปได้พบกันครั้งแรกที่ป่าภูพาน ขณะนั้นหลวงปู่ตื้อ จาริกธุดงค์มาจากพระบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ทั้งสององค์ได้สนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความรู้กัน เป็นที่ชอบอัธยาศัยถูกใจกันยิ่งนัก หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวนในสมัยเป็นพระธุดงค์หนุ่ม ท่านมีปฏิปทาที่ตรงกัน แม้บุคลิกภายนอกจะแตกต่างกันอย่างมาก แต่ก็เข้ากันได้ดี ทั้งสองท่านเป็นพระหนุ่มฝ่ายมหานิกาย ที่ท่องธุดงค์แต่ลำพังอย่างโดดเดี่ยวกล้าหาญ โดยไม่มีครูอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานคอยกำกับชี้ทางเลย หลวงปู่แหวนท่านเคยเข้ากราบ ได้ถวายตัวเป็นศิษย์ และได้รับคำชี้แนะจากหลวงปู่มั่นมาก่อนแล้ว ในครั้งที่หลวงปู่มั่นท่องธุดงค์อยู่แถวจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่หลวงปู่แหวนยังเป็นสามเณรอยู่ แต่พอหลวงปู่มั่นท่านไปธุดงค์ทางภาคเหนือ หลวงปู่แหวนก็ไม่มีครูบาอาจารย์กรรมฐานคอยชี้แนะท่านอีก ต้องดันด้นไปฝึกฝน ปฏิบัติอยู่ตามป่าตามเขาเพียงลำพังด้วยตัวของท่านเอง ทางด้านหลวงปู่ตื้อก็ใฝ่ใจปรารถนาอยากจะพบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตให้ได้เหมือนกัน เพราะได้ยินกิตติศัพท์เลื่องลือเกี่ยวกับปฏิปทาจริยาวัตรของพระอาจารย์มั่นมามาก แต่ก็ยังไม่ได้พบท่านสมใจหวังสักที ทั้งหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน ต่างก็ปรารถนาที่จะได้พบและได้รับการชี้แนะจากหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน หลวงปู่ทั้งสองตกลงกันว่า หากวาสนายังมีคงจะได้พบกับพระอาจารย์ใหญ่สมใจหวัง เราอย่าเร่งรัดตัวเองและกาลเวลาเลย ถ้าไม่ตายเสียก่อน จะต้องได้สดับธรรมจากพระอาจารย์มั่นเป็นแม่นมั่น ในระหว่างนี้ เราควรจะจาริกธุดงค์ไปตามมรรคาของเราก่อน หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน เริ่มต้นธุดงค์เข้าไปทางฝั่งลาว ทางด้านอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พอข้ามแม่น้ำโขงไปแล้วก็พบแต่ป่าทึบ ต้องเดินมุดป่าไปเรื่อย เป้าหมายอยู่ที่เมืองหลวงพระบาง ในการเดินทางเท้านั้น ตลอดทางหลวงปู่ทั้งสองได้พบสัตว์ป่าจำนวนมาก อาศัยเดินมุดป่าไปตามรอยช้าง เพราะสะดวกสบายกว่าบุกเข้าไปในป่าที่รกชัด ตอนที่หลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนพบกัน และเริ่มออกธุดงค์ด้วยกันใหม่ๆ ทั้งสององค์ได้มุ่งหน้าข้ามแม่น้ำโขงไปทางสุวรรณเขตในประเทศลาว และตอนจะข้ามแม่น้ำโขง หลวงปู่ตื้อได้แสดงอะไรบางอย่างให้หลวงปู่แหวนดู เรื่องมีอยู่ว่า ทั้งสององค์หาเรือข้ามฟากไม่ได้ แม่น้ำโขงก็ไหลเชี่ยวจัดเพราะเป็นคุ้งน้ำไหลผ่านช่องเขาค่อนข้างแคบ หมู่บ้านใกล้สุดก็อยู่ห่างออกไปไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตร มองไม่เห็นเรือนแพอยู่แถวนั้นเลย หลวงปู่ตื้อบอกว่า ท่านแหวนไม่ต้องวิตก เดี๋ยวก็มีเรือมารับเราข้ามฟากไป แล้วท่านก็ยืนนิ่งหลับตาบริกรรมคาถาเพียงอึดใจใหญ่ๆก็ลืมตาขึ้น พูดยิ้มๆว่า เดี๋ยวเรือจะมารับ อีกสักพักก็มีเรือหาปลาพายผ่านมา พอเห็นพระหนุ่มทั้งสองยืนอยู่ที่ท่าน้ำ ก็พายเรือเข้ามารับพาข้ามฟาก ชายคนนั้นบอกว่า ขณะที่เขาหาปลาอยู่กลางแม่น้ำ รู้สึกสังหรณ์ใจว่า มีพระกำลังรอเรือข้ามฟาก จึงได้พายเรือมาดู ก็พบพระคุณเจ้าทั้งสองจริง นับว่าอัศจรรย์มาก หลวงปู่ตื้อพูดยิ้มยิ้มว่า โยมได้บุญกองใหญ่แล้วคราวนี้ ที่เอาเรือมารับเราข้ามฟาก ขอให้หมั่นทำความดีไว้ ถ้าจะเลิกจับปลาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยได้ก็จะดีมาก คนหาปลาถามว่า ถ้าไม่จับปลาแล้วจะให้ข้าน้อยทำมาหากินอะไร หลวงปู่ตื้อบอกว่า ทำไร่ทำนาหากินโดยสุจริตก็ดีแล้ว ต่อไปชีวิตครอบครัวจะเจริญรุ่งเรือง อยู่ดีกินดี อาตมาขอให้พร คนหาปลามีความศรัทธาพระธุดงค์ทั้งสององค์เป็นอย่างมาก ต่อมาภายหลังทราบว่าเขาได้เลิกหาปลาแล้วหันมาทำนาทำไร่ เลิกการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชีวิตครอบครัวก็มีความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายขึ้นจนมั่งมีเงินทอง สามารถสร้างวัดได้สองสามแห่ง ทั้งนี้คงเป็นด้วยอานิสงส์ผลบุญที่เขาเอาเรือมารับพระภิกษุผู้ครองศีลบริสุทธิ์ข้ามแม่น้ำ ตนเองเชื่อมั่นในพรที่พระท่านให้ และเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยแท้จริง หลวงปู่แหวนสุจิณโณและหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ร่วมเดินทางธุดงค์ไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง แต่ก็ไม่ได้ไปด้วยกันโดยตลอด บางช่วงท่านก็แยกกันไป และบางโอกาสก็มาปักกลดด้วยกัน รวมทั้งบางโอกาสก็จำพรรษาร่วมกัน อีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ในระหว่างการเดินจาริกธุดงค์ของสหธรรมิกทั้งสององค์ และเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น รวมทั้งน่าขนพองสยองเกล้าอยู่ไม่ใช่น้อย คือในเช้าวันหนึ่ง หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ได้อาศัยบิณฑบาตที่หมู่บ้านชาวป่า มี สี่ถึงห้า หลังคาเรือน ชาวบ้านพากันมาใส่บาตรด้วยความดีใจ เพราะนานๆจึงจะมีพระธุดงค์มาโปรดสักที ชาวบ้านถามว่า พระคุณเจ้าทั้งสองจะไปไหน หลวงปู่บอกว่า จะมุ่งไปทางเทือกเขาที่มองเห็น แล้วจะลงไปทางสุวรรณเขต ชาวบ้านแสดงอาการตกใจ พร้อมทั้งทัดทานว่าอย่าไปทางโน้นเลย เพราะมียักษ์ปีศาจดุร้ายสิงอยู่ คอยทำร้ายคนและสัตว์ที่ผ่านไปทางนั้น หลวงปู่ทั้งสองกล่าวขอบใจในความหวังดี และบอกว่า ท่านทั้งสองได้มอบกายถวายชีวิตให้แก่พระศาสนาแล้ว ขออย่าได้ห่วงท่านเลย แล้วท่านก็ออกเดินทางไปในทิศทางดังกล่าว หลวงปู่ออกเดินทางโดยข้ามลำน้ำสองแห่ง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ป่าแถบนั้นเงียบกริบ ไม่ได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆเลย แม้แต่นกก็ไม่มี ดูผิดประหลาดมาก พอใกล้ค่ำ หลวงปู่ทั้งสองก็มาถึงยอดเขาสูงที่มีลักษณะประหลาด คือยอดเป็นสีดำคล้ายถูกไฟเผา รูปลักษณะดูตะปุ่มตะป่ำคล้ายหัวคนบ้าง หัวตะโหนกช้างบ้าง แปลกไปจากเขาลูกอื่นๆ หลวงปู่ทั้งสองเลือกปักกลดค้างคืนข้างลำธารที่มีน้ำใสไหลผ่านอยู่ที่เชิงเขาลูกนั้น ปักกลดห่างกันประมาณสิบเมตร เมื่อสรงน้ำพอสดชื่นแล้ว ต่างองค์ก็นั่งสงบภายในกลดของตน ทั้งสององค์ตระหนักในความประหลาดของสถานที่นั้น ไม่ได้พูดอะไรกัน เพียงแค่นั่งสงบอยู่ภายในกลด ประมาณห้าทุ่ม หลวงปู่แหวนก็ออกจากกลด เตรียมจะเดินจงกรม หลวงปู่ตื้อออกมาตามและพูดว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่วิเวกผิดสังเกตนะ หลวงปู่แหวนตอบว่า ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน พูดกันแค่นี้แล้วต่างองค์ต่างก็เดินจงกรมในทางของตน ต่อจากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงกรีดแหลมเยือกเย็นดังมาจากยอดเขารูปประหลาดนั้น เสียงนั้นแหลม ลึก บีบเค้นประสาทจนรู้สึกเสียวลงไปถึงรากฟันเลยทีเดียว หลวงปู่ตื้อถามพอได้ยินว่า ท่านแหวน ได้ยินแล้วใช่ไหม หลวงปู่แหวนตอบด้วยเสียงเรียบๆว่า ผมกำลังฟังอยู่ เสียงกรีดร้องนั้นใกล้เข้ามาทุกที ฟังแล้วหน้าขนพองสยองเกล้า ทั้งสององค์คงเดินจงกรมอยู่เงียบๆตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ป่านั้นเงียบสงัดจริงๆ เสียงนกเสียงแมลงก็ไม่มี ครั้นแล้วเกิดพายุปั่นป่วนมาอย่างกระทันหัน ชนิดไม่มีเค้ามาก่อนเลย ต้นไม้โยกไหวรุนแรงราวกับจะถอนรากออกมา อากาศพลันหนาวเย็นวิปริตขึ้นมาทันที พลันปรากฏร่างประหลาดขึ้นร่างหนึ่ง ตัวดำมะเมื่อม สูงราวเจ็ดศอก มีขนยาวรุงรังคล้ายลิงยักษ์ แต่หน้าคล้ายวัวควาย ตาโปน มือสองข้างยาวลากดิน มันก้าวเข้ามาอยู่ห่างจากหลวงปู่ทั้งสองประมาณสิบเมตรเห็นจะได้ สัตว์ประหลาดนั้นส่งเสียงร้องโหยหวนขึ้น พลันพายุนั้นก็สงบลง แสดงว่ามันมีอำนาจเหนือธรรมชาติ สัตว์นั้นส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงร้ายกาจเหมือนกลิ่นศพที่กำลังขึ้นอืด มันกระทืบเท้าสนั่นจนแผ่นดินสะเทือน หลวงปู่แหวนเล่าให้ฟังในภายหลังว่า ท่านไม่รู้สึกกลัว แต่ขนลุกซู่ซ่าไปหมด เพราะไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นมาก่อน ยังไม่รู้ว่าเป็นปีศาจหรือสัตว์อะไรกันแน่ ท่านได้กำหนดสติไม่ให้ใจคอวอกแวก ทอดสายตาไปยังสัตว์ประหลาดนั้น กำหนดจิตแผ่เมตตาไปยังร่างนั้น สัตว์ร่างยักษ์นั้นหยุดร้อง หยุดส่งกลิ่นเหม็น แสดงว่ารับกระแสเมตตาได้ มันค่อยๆทรุดร่างลงนั่งยองๆเอามือยันพื้นไว้ทำท่าแสดงความนอบน้อมต่อท่าน หลวงปู่ตื้อพูดพอได้ยินว่าท่านแหวนทำดีมาก พร้อมทั้งเดินมาสมทบแล้วพูดว่า เขาแบกหามบาปหาบทุกข์อันมหันต์เขามาหาเราเพื่อให้ช่วยปลดทุกข์ให้เขานะ เขาสร้างกรรมไว้มาก เมื่อตายจากมนุษย์แล้วก็ต้องมาเป็นปีศาจอสุรกาย ทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ หลวงปู่แหวนได้กำหนดจิตถามดูก็ได้ความว่าสมัยเป็นมนุษย์ เขามีการกระทำที่มากล้นด้วยตัณหาและความโลภ คือละเมิดศีลข้อสองและข้อสามอยู่เสมอ จึงต้องมาเป็นปีศาจอสุรกาย รับทุกข์อยู่ที่นั่นมากว่าร้อยปีแล้ว ปีศาจอสุรกายนั้นดูท่าทางอ่อนลงมาก มันร้องไห้คร่ำครวญน่าสงสาร ขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าทั้งสองให้เขาได้พ้นทุกข์ทรมานนั้น หลวงปู่แหวนได้พิจารณาเห็นว่า เขาสร้างกรรมซับซ้อน เกินกว่าที่ใครจะช่วยเขาได้ พลันหลวงปู่ตื้อตอบมาในสมาธิว่า กรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนลึกซึ้งอยู่ก็จริง บางทีพระผู้มีศีลบริสุทธิ์ และมีบารมีเช่นท่านแหวน ก็อาจจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้ ลองอ่านพระคาถาหรือเทศนาธรรมให้เขาฟังดูสิ หลวงปู่แหวนได้กำหนดจิตว่าพระคาถา แล้วเทศนาให้เขาสำนึกบาปบุญคุณโทษ เขาค่อยๆคคลายความกังวลลง ก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้ง พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าได้กำหนดจิตพิจารณาตามกระแสธรรมของท่านแล้ว เกิดแสงสว่างกับข้าพเจ้าอย่างมหัศจรรย์ และข้าพเจ้าได้เห็นสภาวะธรรม คือชาติ ชรา มรณะ อันเป็นทุกข์เป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วพระคุณเจ้า สีหน้าเขาดูสดชื่นขึ้น ก้มลงกราบหลวงปู่ทั้งสององค์ แล้วร่างนั้นก็หายไป หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวนทั้งสององค์จัดเป็นคู่อรรถคู่ธรรมที่แปลกมาก กล่าวคือท่านทั้งสอง แม้จะมีอุปนิสัยภายนอกที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่ท่านก็ร่วมเป็นสหธรรมิกที่ไปด้วยกันได้เป็นอย่างดี ทางด้านหลวงปู่ตื้อ ท่านเป็นพระที่ชอบพูด ชอบเทศ มีปฏิปทาผาดโผน พูดเสียงดัง ตรงไปตรงมาชนิดไม่กลัวเกรงใคร ส่วนทางด้านหลวงปู่แหวน กลับเป็นพระที่พูดน้อย เสียงเบา ชอบอยู่เงียบๆ ท่านไม่ชอบเทศ มีแต่ให้ข้อธรรมสั้นๆ มีปฏิปทาเรียบง่าย ไม่โลดโผน แม้หลวงปู่ทั้งสององค์ท่านมีอุปนิสัยภายนอกที่แตกต่างกันเช่นนี้ แต่ท่านก็ร่วมเดินทาง และเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี จัดเป็นสหธรรมิกที่มีความใกล้ชิดกันที่สุด ในเรื่องนี้ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโพท่านว่า พวกภูตผีปีศาจกลัวหลวงปู่ตื้อ พวกงูและสัตว์เลื้อยคลานต่างๆกลัวหลวงปู่แหวน ส่วนเรื่องอาหารการขบฉัน หลวงปู่ตื้อไม่ชอบฉันกล้วย แต่หลวงปู่แหวนท่านชอบฉันกล้วย หลวงปู่ทั้งสององค์ท่านจึงไปด้วยกันได้เป็นอย่างดี แม้ในภายหลัง เมื่อหลวงปู่มั่นได้เดินทางกลับไปภาคอีสานแล้ว หลวงปู่ทั้งสองก็ยังพำนักอยู่ในภาคเหนือต่อไปจนเข้าสู่วัยชราภาพ สถานที่ที่องค์ท่านทั้งสองพำนักก็อยู่ไม่ไกลห่างจากกัน พอไปมาหาสู่และถามไถ่ถึงกันได้ตลอด